12. ชินบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมาทเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรศภคุณาการโอหาทายเมเมอนุรุโธสารีปุโตจัทธินีโกทันโยปิติภาคัสมิงโมคลานุจาวามะเกทักขินีสาวนีไมหังอาสุงอานันทราหูโรกัสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิต so so no ิภาคัสมิงสุริยวะปะพังกะโรนีสินโนสิริสัมปันโนโซพิโตมุนิพุงขาวโกกุมารกะสโปเทโรมาเฮสีจิตตวาทโกโซไมหังวัฒนีนิจจังปฏิทาสิกุณากะโรคุณโนอันคุริมาโลจะอุปาลีนันทศีวลี เทราปัญจาิเมชาตานารเตติรคามะมะเสสาสีติมหเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหเทราชิตวันโตชิโนราสาชาลันตาศิรเตเชนะอังคะมังเคสุสันติตาราตนังปุรโตอาสิทากิเนเมตสุตตะกัง ท anyway, ัชชังปัชโตวาสิวาเมอังคุลิมาละคังขันธโมราปริตันจะอตานาติยสุตตะคังอากาเซสาชนังอาสิเซสาปาการสันทิตาชินานานาวรสังยุตาสัตตปปาการังคตาวาตปิตาทสัชชชาตาพาหิรัชตุปัตถวา อาศาวินายังยันตัวอนันตชินาเตชะสาวาสโตมีสกิจเจนสัทธาสัมพุทธพปัญชาเลชินาปัญจระมชาชมหิวิหารตังมะหีตะเลสัทธาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขุโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตาราโยสัตธรรมานุภาวะปาริโตจารามิชินาปัญชเรติสิบสามพาหุงมหากาพาหุงสหสามิพินิมีตสาวุธันตัง ครีเมะคารัองอุทิตะโคระสาเสนามารังธานาทิธรรมวิธินาชิตาวามุนินโทชันเตชะสาภาวตุเตชัยมังคลานิมาราติเรกามพิยุจิธรรมตธรรมภารติงโครัมปนาปานาวะ,ะวะกามะขะมะทะทะยะคขัง ทันตีสุทันตวิธีนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชายามังคลาณีนาราคิลิงชะขาชะวารังอะติกมัตตะภูตังทาวาขิจักกมามะสานีนวะสุทารุนันตังเมตามภุเซกัวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภาวะตุเตชยมังคะลานิอุกิตาขาฆามาติทัตถาสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทิผิสังขตมโนชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวะตุเตชายมังคะลานิกัตวานกคัตมุทารังอิวะขะพินียะ จินใจย่าทุตถาว่าจานางชาากายามเชสันเตนโสมาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะซาอวตุเตชยามังคลานิสัจจังวิหายามาติสจกะวาทเกตุงวาทาพิโรปิตามานังอาติอาถาภูตังปัญญาปัทีปัชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะซา ภาวตุเตชยมังคลานินันโทปนานทพุชคังวิพุทังมหิทิงปุเตนะเทระพูชเคนะธรรมาปายันโตอิทูปะเทสนิวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิ ลูกคาหาทิฏฐิผู้ฉเคนสุทานตหาทั้งพราม,มังวิสุทธิชุติมุตมิทิภากาพีทานังยานาคเทนาวิธีนาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชายามังคาลานิอิตาปิพุทธชายามังคาลาอิตาคาทายยวาจานุทิาทินาเนสารเตมทันที อิตวานะเนกาวิวิธานิจุปาทวานิมิกโมคังสุขังอธิคเมยานโรสปัญโยมหาการุนิโกนโทหิทายะสภาปานินางปูเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตามังเอเตนัสัจวะเชนะาโหนตุเตชยมังคะลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานัง นันที่วัฒโานโเอวังตวังวิชโยโหหิชายสุชามังคะเรอปาราชิตาปลังเกสีเสปทวีโปคะเรอภิเศเกสะปพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนักตังสุมังคะลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุตโตจายุสุยทังพรามจาริสุ ปัททะขินางกายกรรมมังวาจกรรมมังปัทะขินังปัททะขินังมโนกรรมมังปัณณิจีเตปัทะขินาปัทะขินานิกาตาวาละพันตเตปัททะขเนาภาวตุสัพพามังคาลังราคันตุสัพ,พเทวตาสาัพพุทธานุภาเวนัสธาโสธีพวันตุเต ภาวตุสาพมังคะลังราคันตุสาะพพเทวตาสาพะพุทธสาพพธรรม,มานุภาเวนัสตาโสธีพวันตุเตภาวตุสาพมังคะลังราคันตุสาะเทวตาสาพัสังคานุภาเวนัสตาโสธีพวันตุเตสิบสี่ปฏิทานะคะาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคาเรโพธิคาเรตหิงตหิงตาธรรมธาเนนาพวันเตปูชิตาโซทิงกะโรนเตทะวิหารมันทะเลเทลาจมชานวกาจพิกขโวสารามิกาธานนาปฏิอุปาสกา ขามาจะเทธานิขามาจะอิสาราสัมปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชาลาผู้ชายเยปิจะอันทัมภาวาสังเสชาชาตาอาัทาโวปาปาติกานิยานิกังธรรม,มวรังปฏิจเตสัพเปิทุขาสกโกาโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมมาาราจะปุคาราสร้างโคโหตุสัมโควะอัธยาะจะฮิตายะจะอัมเฮระขตุสัมธรรมโพสัมเพปิธรรมมาจาริโนพุทิทิงสัมปาปุเนยามะธรรมมีอาริยปาเวติเตปะสันนาโหนตุสัมเพปิบานิโนพุทธศาสนี สัมมาทารังป่าเวชันตโตกาเลเทโวปวัสตุปุธิภาวยะสาตานาังสมิทั้งนีตุมทานิงเมมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมีนราชาโนประชังรักขันตุสัพพะทาสิบห้าเทาว,าททวตาอุยโยชนะคาถา ทุขปตาจานิทุขาภายาปตาจานิภายา,ยาโซกะปะตาจานิโซกาโหนตุสาเพปิปานิโนเอตาวตาจารามเห,เหสัมพัตังปุญญสัมพัทังสพเพเทว,วานุโมทันตุสาพสามปฏิสิทธิยาทานังทัทันตุสาทยะศีรังลักขันตุสพปพธทามภาวานาร กีรตตาโหนตุขชันตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธ,ธาปาราปรตาปเจกานานจะยังพลังอรหันตานานจะเตเชนารคันพันธามีสัพพโซสิบสุมังคลารคาถาโหนตุสัพพังสุมังค่าลังราคันตุสัพพเทวตาสั พะพุทธานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรงโหนตุสัพพังสุมังฆาลังราคันตุสัพพะเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรงโหนตุสัพพังสุมังฆาลังราคันตุสัพพะเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระราตนตาัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวนเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวายเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระพิตายอดเสถีเหรียนยอดเสถีเหลียญว้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปนที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริษตจงสำเร็จศักดิ์สิทธุการเทิด